วัสดีครับผมตอนนี้เป็นเวลาหกโมงเช้านะครับพี่น้อง กำลังครับสิพากันเดินทาง นี้เรามีเล่นอยู่ที่หนองคายนะครับ เดินทางประมาณ
ท่าสะไคร
เก้าชั่วโมงสิบชั่วโมง
สระใคร แล้วสาใครล่ะ
หนองคายหนองคาย
สาใครล่ะ
หนองคาย
พี่คะหนองคายกี่บาทคะ
สาใครสาใคร
แล้วสาใครล่ะคะ
เออ
หนองคายนะคะหนองคายขึ้นรถได้นะคะ
พี่อย่าเสียงดังค่ะไม่ให้ผู้ชายเสียงดัง
สองที่นั่ง
ของหลายแห้งพี่น้องเอ้ยพี่พี่แดนเซอร์อะ พร้อมแล้วครับพี่พี่แดนเซอร์ ครบทุกคน สวัสดีครับ ฝนลิ้นเหรอตอนนี้ อาร์ตแดนเซอร์ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยังคือกองกลเหตุการณ์บาทนี่โอ้
สวัสดีครับตอนเช้าเช้า
นี่สิว่ารักไทยกันถึงซี่
เศร้าแห้งพี่น้อง
สวัสดีครับ
ฝนลิ้นเลยได้บาทนี่
ฝนลินครับ
ฝนลิ้นแล้วกำลังเก็บของเดินทางเก้าชั่วโมงสิบชั่วโมงครับพี่น้อง คนขับก็นอนเต็มอิ่มแล้วมั้งครับผม
ครับผม
อืมของ หายเฮี้ยงพี่น้องแต่ละขั้น ทีมงานกะ ผู้ใดอยู่ไกลๆกับไม่กำลังใจเด้อครับพวกเราเล่นอยู่ที่ไหนนะ
อยู่สระใครครับ จังหวัดหนองคาย
สะไคร
สระใครสอเสือรอเรือสระอะ สระไอไม้มวนคอควาย
ผู้ใดอยู่ไกล
คอควาย
มาเด้อพี่น้องมาแรงครับผม เจอกันแน่นอน
งานใหญ่อยู่นะ
งานใหญ่ ก็ไม่เคยได้ยินเสื่อมเพื่อนนี่ว่ะมันอยู่โซนใด
บ่เคยได้ยินคือกัน
กระสุนหนองคาย
ไม่ติดโค้งเหรอ
เออ
ไม่รู้
อยู่กลาง
ติดฟังอัน ติดฟังมาเลเซีย
ๆโอเคครับพี่น้อง เจอกันนะครับ คืนนี้ครับผม
ติดฟังเชียงรายเชียงใหม่เลย
โอ้ย ครับผมปล่อยมันเอาน้องไส้
เจอกันครับผม เจอกันวันนี้นะครับผมที่จังหวัดหนองคายเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยู่ใกล้กับไปให้กำลังใจโตเกียวมิวสิกหลายๆในเด้อครับเข้าไปให้หลายๆครับผมเดี๋ยว เจอกันมื้อแลงนะครับ ที่จังหวัดหนองคายนะครับ
สวัสดีจ้าแม่แม่มื้อนี้สาวบึงกาฬมาแจ้งข่าวมาแจ้งข่าวจ้าลูกๆโตเกียวมิวสิคกำลังเดินทางมา จากชลบุรีบางละมุงนะจ๊ะ มื้อนี้คืนนี้มีงานที่ อำเภอสะไครจังหวัดหนองคายเด้อจ้าแม่แม่เป็นงานครบรอบ สามสิบเอ็ด ปีของอำเภอสะไครจ้ะ ผู้ใดอยู่ใกล้คือเก่านั่นล่ะแม่แม่สาวบึงกาฬมาบอกข่าวมาเล่า ไปให้กำลังใจลูกๆโตเกียวมิวสิกกันเด้อจ้า ไปให้หลายๆ ไปจับไม้จับมือลูกๆ ไปจับไม้จับมือบอสบิ๊ก โดนๆเด้อพี่น้องส่วนสิได้เห็นเพิ่นไปบายมือบายโอ้ยไปชมแหน่เพิ่นตัดผมมาใหม่จะแม่นหล่อแฮงเด็กน้อยสิบเจ็ด สิบแปดสไปตัดผมใหม่เนาะพี่น้องเนาะไปให้กำลังใจลูกๆมื้อนี้ก็จะมีน้องยูรีน้องสกายน้องสแตมน้องเจนนี่น้องแอนนี่พร้อมแดนเซอร์ทั้งเบิดแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บอสบิ๊กของเฮานั่นล่ะพี่น้องไปให้กำลังอกกำลังใจกันไปให้มันเต็มเดินเต็มลานหม่องเพิ่นจัดผู้จัดเพิ่นก็สิได้เห็นผู้จัดเพิ่นก็สิเบิ่งเด้พี่น้องซุมื้อซุมื้อที่อั่นมีงานแต่ละหม่องแต่ละหม่องนี่ผู้จัดเพิ่นก็สิเบิ่งเด้ว่าแต่ละมื้อน่ะที่มีไลฟ์สดให้เบิ่งนั่นทางค่ายเพิ่นไลฟ์สดให้เบิ่งเนาะเพิ่นก็จะว่าป๊าดโตเกียวมิวสิคไปไสนี่คนเต็มสนามคนเต็มอันอ้อมสังกะสีไว้หม้องใดก็บ่มีหม้องสิยืนผู้จัดเพิ่นก็สิติดต่อเข้ามาจ้างงานซุมื้อซุมื้อเฮาฮักเพิ่นเฮาแพงเพิ่นพี่น้องเฮาก็ต้องช่วยกันเนาะดันดันดันเฮามันแม่ดันอยู่แล้วแม่ยกอยู่แล้วเจ๊ดันเจ๊ดัน <laughs> ดันดันให้อั่นผู้จ้างผู้จัดเพิ่นเห็นเพิ่นก็สิได้จ้างงานซุมื้อมื้อละงานสองงานสามงานก็ว่าไปเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้เงินนำเพิ่นดอกแต่ก็ด้วยความฮักความเพียงแพงความชื่นความชอบเนาะพี่น้องเนาะมันบอกกันมันห้ามกันบ่ได้ค่ะมันได้ฮักได้แพงแล้วค่ะแม่แม่นบ่พี่น้องเป็นคือสาวบึงกาฬบ่ลูกๆกำลังเดินทางเออสาวบึงกาฬก็ขออวยพรให้ลูกๆโตเกียวมิวสิคพร้อมบอสบิ๊กทีมงานทุกคนบ่ว่าจะเป็นนักดนตอกนักดนตรีเครื่องสอกเครื่องเสียงมือหมอกมือมิกอีหยังกะให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงเนาะพี่น้องให้เดินทางฮอดจุดหมายปลายทางให้สวัสดิภาพครบถ้วนสมบูรณ์อย่าให้มีอิหยังมาแผ่วมาพานได้ใจบ่ดีบ่ดีฮอดยามเด็กน้อยเดินทางแล้วพี่น้องเนาะมันคิดไปทั่วแต่ว่าก็อวยพรซอยกันอธิษฐานซอยกันให้พี่พี่น้องให้เพิ่นได้เดินทางปลอดภัยจากคืนนี้หนองคายอย่าลืมเด้อสะใครแม่ๆ